ว่า
อยู่กับยา
ไม่รู้ว่าไม่
แม่
ปลอดแล้ว
ผมก็เลยทำดีลง
ต้องช่วยนะช่วยด้วยนะ น่าจะทำขึ้นปีไม่เป็นไรนะช่วยอ่ะ ไปอ่ะ
วันปีใหม่
ดังเลยแล้วนะโซเชียลดังมาทุก
วัยรุ่นอยู่ไป
ตอนนี้ข่าวออกไปถึงไหนแล้ว
ข่าวเยอะแล้วพี่
ซึ่งพอมันเกิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ตำรวจจะต้องมาแก้ปัญหาของเท้ามันออกไปเป็นคือ น้องตั้มอะไรก็แก้เพราะว่าพอน้องลงไปคนไปลงวิจารณ์คนด่าหรืออะไรเนี่ยนะซึ่งเราต้องมา คือยังไง
ไปผลเราออกได้กันใช่ไหม
นะน้อง ดีแล้วน้องทำมันได้ไหนดีเนี่ย
เบื้องต้นวันนี้
ก็สูตรสังคมเลยนะ
ครับผม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเบื้องต้นวันนี้ผู้ผีทำประวัติน้องเก็บไว้ก่อนนะทำประวัติ
คุณเชีย
ธรรมดาทำประวัติ
อันนี้6 เดือน
7 เดือน
7 เดือน
น้องครับน้องช่วยเล่าเหตุการณ์ วันที่เรา เอาสแตนลงแล้วไฟลุกหน่อยครับ
ก็คือ ผมมันหลากสเตนลงก็คือแต่เพื่อนนั้นเป็นคนที่ถ่ายคลิปครับ ก็คือ ถ้าถามว่าตั้งใจไหมก็คือไม่ได้ตั้งใจครับ แต่คือคิดแค่สนุกชั่วคราวให้เพื่อนดูครับ
เราคิดไหมว่าเพื่อนเราถ่ายคลิป
ไม่คิดครับก็คิดว่าเพื่อนนั้นแต่เคเล่ด้วยสายตาแต่ไม่คิดว่าเพื่อนจะถ่ายคลิปครับ
เหตุเกิดเมื่อไหร่แล้วครับ
ก็ปลายปีครับต้องธันวาครับ63
แบบนี้ครับมันเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลครับเราอยากฝากเตือนหรือฝากประชาสัมพันธ์ยังไงบ้าง
ครับก็ขอโทษโซเชียลและสังคมที่ทำสิ่งไม่ดีไปครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าน้องเยาวชนเด็กไม่รุ่นไหมครับอย่าเอาแบบที่ว่าในคลิปที่พี่ทำแบบว่าไปลงนูลงแบบว่าทำตามไม่ว่าจะลงคลิปหรือไม่ลงคลิปครับก็อย่าไปทำตามครับ ก็ฝากเตือนน้องๆพี่ๆด้วยนะครับ
ครับวันนี้ครับที่น้องมามอบตัวใช่ไหมครับ
ครับ ในส่วนของน้องวันนี้ก็คือเป็นการเชิญตัวนะครับมาจัดทำประวัติกลุ่ม2นะครับเป็นประวัติบุคคลกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับการแข่งรถในทางนะครับแล้วก็จัดทำประวัติเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็น้องเขาก็ มาด้วยความสมัครใจนะครับในส่วนนี้เราก็คือตักเตือนนะครับเป็นการกระทำความผิดนะครับคลิปก็เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้น้องเขาเพิ่งมาลงโซเชียลนะครับแล้วก็ทางเราก็ติดต่อไปแล้วก็น้องเขามาด้วยความสมัครใจนะครับเบื้องต้นก็คือจัดทำประวัติบุคคลกลุ่มเสี่ยงนะครับประเภท2แล้วก็น้องเขามีความสมัครใจนะครับ ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่มีความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ เบื้องต้นก็เนี่ยครับ จะให้น้องเขาขอโทษในส่วนของสิ่งที่ได้ทำไปนะครับแล้วก็ขอเตือนฝากเตือนไปถึงนะครับน้องๆวัยรุ่นนะครับช่วงปิดเทอมนะครับ ยังไงก็ ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าออกมาขี่ซิ่งนะครับด้วยความคึกคะนองนะครับมันจะเกิดผลเสียกับตัวเราเองแล้วก็กับสังคมนะครับ ยังไงก็ขอให้ดูคลิปของน้องเขาเป็นตัวอย่างบทเรียนนะครับว่าสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันอาจจะสนุกในช่วงเวลาช่วงหนึ่งแต่มันก็มีผลกระทบมาภายหลังนะครับ ขอให้คิดนะครับก่อนที่จะทำอะไรหรือว่าขอให้คิดสักนิดก่อนที่ว่าจะถ่ายคลิปวิดีโออะไรสักอย่างลงไปในโลกสื่อโซเชียลเพราะเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลเรา ไม่ได้รับรู้แค่คนสองคนนะครับมันเมื่อลงไปแล้วมันก็กระจายไปทั่วแล้วก็มัน จะจดจำอยู่ในโซเชียลตลอดเราไม่สามารถไป ถอดหรือลบมันได้ในส่วนนั้นนะครับมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในระบบ มันอาจจะเป็นของเก่าแล้วก็มันจะส่งกันใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับขอฝากในส่วนนี้ไปถึงน้องๆทุกคนนะครับ